จ้ะพี่น้อง Boonlert ก็สิให้เบิ่งเด้อจ้ะ หลังจากฉีดโต้หนอนรอบสระน้ำแล้วเนาะ มันก็สิแดงงามๆจ้ะพี่น้อง แดงงามๆก็สิบ่เก่าดูใหม่ขึ้นค่ะพี่น้อง ถึงมันสิเป็นโต้หนอนเก่าแต่ว่าเวลาเราทำความสะอาดแล้วมันก็สิใหม่ขึ้นนะจ๊ะพี่น้องเบิ่งแหน่เหลือแต่สิให้ช่างเอาทรายมาใส่นะจ๊ะเพราะว่ามันสุดเนาะเบิ่งขอบมันลงยางแห้งเลย ขอบสระน้ำกับต้นหนอนมันลง แบบทรายมันก่อนนะคะจะมันไปใส่แล้ว ก็สิให้ช่างเนาะจ้ะแต่ยามใดบ่รู้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดปีใหม่ ก็สิให้ช่างมาเอาทรายมาใส่แล้วก็มันก็สิดูดีขึ้นกว่าเก่าคิดว่านะจ๊ะเพราะว่าให้เขามาเบิ่งแล้ว แล้วก็เอาไปประเมินราคาเนาะค่ะว่าเท่าใดเนาะก็สิปูไปเบิดเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยยาวไปหอนในหน้าบ้านนะจ๊ะเนี่ยฉีดแล้วก็งามงามเนี่ยจากเก้าอี้ใหม่เก้าอี้ใหม่ไปเปลี่ยนโต๊ะหนึ่งกะ 2,600ได้จ้ะพี่น้องเปลี่ยนผ้าซื่อๆนี่ได้บ่รวมโครงเนาะผ้าเขาไปเปลี่ยนใหม่ก็อยู่ที่ 2,600 บาทจ้ะก็มีทั้งเบิด6โต๊ะกะเอามาให้ลูกค้าได้นั่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่แหละเป็นหยังฝรั่งจังอยากมาอยู่เมืองไทย เพราะว่ามันมีแดดมันอากาศมันดีค่ะพี่น้องเบิ่งนะร่มรื่นเด้จ้ะแล้วก็อันนี้ก็นี่โต๊ะที่6นะจ๊ะ4 5 6ร่มรื่นบักพงบักพร้าวเดี๋ยวก็สิให้ก็สิได้ตัดกิ่งตัดหยังเนาะจ้ะบักพริกบักพริกมันอันนี้แหมมันถูกดาดถูกแมลงดาดเนาะเฮาก็บ่ได้กินดอกว่าเพิ่นก็ปลูกไว้กะหน้าบังกะโลก็สิปูต้นหนอนใหม่ค่ะพี่น้องเพราะว่าทรายมันสุดเนาะก็สิให้เขามาเบิ่งแล้วก็สิปูใหม่ทั้งเบิดเลยจ้ะเนี่ยค่ะเฮ็ดไป <laughs> จานอันให้นมแมว
อยู่ทำอะไร ฮะ อะไร ทำอะไรวินสโตน
กัดกี่ไข่
โอ้ขี้ไข่
เห็นว่ามันดำๆ เอาไปหาท่านผู้ชมเบิ่งบ่โอ้ย มันดำดำ โอ้ เห็นไหมคนดำชอบขาว คนขาวชอบดำ นะ ยังไม่เคยเห็นเหรอ เห็นซะ
อะไร
ขาวขาว ยังไม่เคยเล่นน้ำเลย ยังไม่เคยเล่นน้ำ งางไม้ หนาวหนาว
Für dich noch.
คัดกี่ไข่กับไปนางเบิงกันวะนี่แม่ โอ้ย ผัวนี่ก็ได้
จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะจ๊ะ บายๆมา
โอเค
ก็พาลูกไปออกรถเนาะค่ะรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
อยู่ตรงหน้าแมคโครค่ะ
เพิ่นก็ซื้อด้วยเงินเพิ่นเองเนาะค่ะ กะเพิ่นก็เลือกสี
อุ้ย
ที่เจ้าของมักเนาะจ้ะแม่บ่ได้มีส่วนร่วมนำค่ะ
อ๋อ
ออก เงินเองเลือกสีเอง มักสไตล์เองเนาะจ้ะเนาะ แบบใดที่เจ้าของมักก็เลือกเอาตามสไตล์เจ้าของมัก กะมีพี่เขาสอนให้เนาะค่ะพี่ช่างเพิ่นสอนให้ว่าขี่จั่งใดไปจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ กะ ร้านนี้นี่ บริการดีแรงค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ ห้าแยกฉลองก็ไปใช้บริการได้เด้อจ้ะ ร้านนี้สุดยอดเลยค่ะ
บ่ต้องขับเร็วแม่หูทางอยู่ ไปเลยไปค่อยๆ เปิดไฟเลี้ยวป่ะนี่ ค่อยๆไป แน่บ่ต้องต่อ บ่ต้องต่อค่ะไปเรื่อยๆเออเลี้ยวบัดนี้ ค่อยๆ เออ เออไปเรื่อยๆ ถ้ามันฝืดก็ขึ้นเบอร์3เออไปเรื่อยๆ เออ
เป็นไงแม่
ดีดีดี นี่แหละค่อยๆไป เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็ชิน
หลังจากซื้อแล้วนะจ๊ะก็ขี่นำลูกให้ลูก ขับแม่เป็นคนสอนนะจ๊ะพาไปกินข้าว เพราะว่า เบิดมื้อบ่ทันได้กินข้าวนะจ๊ะ ฮอด4 โมงแลงนะจ๊ะพี่น้อง อันบ่ทันได้กินข้าวจักคนเลยจ้ะ เนาะ ก็เลยต้องไปแวะร้านประจำเนาะค่ะพี่น้อง
เลี้ยวตามเพิ่น เปิดไฟเลี้ยวเลยตอนนี้
นี่แหละจ้ะ มนุษย์แม่นะจ๊ะต้องทำอิหยังให้มันสำเร็จ ก่อน เพราะว่าถ้าบ่สำเร็จในสิ่งที่ลูกต้องการนะ
ตอนนี้ก็ได้
กะ สิไปไสบ่ได้ค่ะพี่น้องก็ทำไปค่ะ
เดี๋ยว เออ จอด
เพื่อหยัง เพื่อสิได้
เห็นบ่มันก็ไปได้
ถ้าเบิ่งว่าลูกนี่สิดำเนินชีวิตไปจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ
เออถอนเกียร์ก่อน
ถ้าเราบ่ไป นำสิ่งที่เขาต้องการนะเขาก็สิขัดเราค่ะพี่น้อง ก็คือลูกชายนี่ก็สิเว้าอยู่หั่นล่ะสิไปออกรถสิไปเฮ็ดใบขับขี่
ขับดีไหม
ก็ย้ำอยู่ทุกมื้อทุกมื้อค่ะก็เลยต้องจำเป็นต้องพาไปค่ะพี่น้อง แม่นี่ก็ต้องเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบเนาะจ้ะ ถ้าลูกเว้าจั่งใดก็ต้องไปแต่ว่าถามว่าตามใจบ่บ่นะจ๊ะเรื่องเงินเรื่องคำ Boonlert ก็บ่เคยตามใจลูกนะจ๊ะ นอกจากเขาสิออกเงินเองหรือต้องการเฮ็ดอิหยังเอง Boonlert ก็สิไปอยู่จ้ะไปเป็น คนซอยเบิ่งคอยซอยแยงนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเขาไปผู้เดียวเขาก็สิบ่มั่นใจในตัวเขาเองก็ต้องซอยเหลือเขาในเบื้องต้นนะจ๊ะ ส่วนเรื่องการตัดสินใจก็ต้องให้เขาตัดสินใจเองนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเขาอยากอยู่เมืองไทยเขาก็ต้องเฮ็ดอิหยังเอง สิมาเพิงแม่ตลอดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ร้านอาหารนี่ Boonlert สิมากินประจำค่ะเพราะว่ามักผัดไทยค่ะพี่น้อง <laughs> มักหลายสามีก็มักค่ะเพิ่นเฮ็ดอาหารแซ่บทุกเมนูค่ะพี่น้องแต่ Boonlert นี่มักกินของง่ายๆเนาะค่ะ กะ ไปยามใดก็สั่งแต่ผัดไทยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะมาฮอดร้านแล้วเนาะร้านอาหารอยู่ในซอยน้อยๆน้อยปานใดไกลปานใดก็ไปนะคะถ้าว่าแซ่บเนาะจ้ะเนาะ กะมื้อนี้ก็โอเคค่ะพี่น้องให้ลูกชายขับรถมาก็ไกลเติบอยู่ค่ะ
เปิดไปติล่า
จ้ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็รอให้พ่อออกเนาะค่ะข้างๆเพิ่นรถปิกอัพน่ะเพิ่นก็สิรอขี่ตามหลังพ่อเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องโอ้ยสิเป็นหรือบ่เป็นก็ขึ้นอยู่กับวาสนาเพิ่นเด้อจ้ะความขยันความมีสติ มีไหวพริบต้องเบิ่งให้มันดีเนาะ Boonlert ก็ได้ย่างกลับคืนเมือบ้านเนาะจ้ะมาเอารถมอเตอร์ไซค์เพราะว่า Andy เพิ่นต้องเอารถยนต์น่ะไปคืนน้องชายเนาะจ้ะ แล้วก็ Boonlert ก็ต้องย่างเข้าในซอย ก็ได้บรรยากาศค่ะยามมื้อแลง เกือบสิ5 โมงเนาะจ้ะเพราะว่ากินข้าวก็ใช้เวลาก็เกือบชั่วโมงเนาะ มาก็ขับรถมาให้ลูกเติมน้ำมันเต็มถังก็ให้ลูกขับไปก็พอเนาะจ้ะ เจ้าของก็เข้ามาบ้านมาเอารถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง ก็เลยได้วิวบรรยากาศงามๆค่ะพี่น้อง ซอยที่ Boonlert อยู่ก็ซอยป่าบักพร้าวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเจ้าของสวนเพิ่นก็นี่แหละจ้ะปลูกบักพร้าวไว้ให้เฮาเบิ่ง ย่าง กันนกขะกะย่างขาวบ่ ก็หลายหลายเด้พี่น้องหลายโตอยู่ แต่มันก็ไกลเนาะ Boonlert ก็บ่ได้ซูมให้เบิ่งเนาะจ้ะ ก็เพิ่นก็ตัดหญ้าตัดหยังเตียนเบิ่งงามแฮงค่ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะชีวิตอยู่ภูเก็ตเนาะจ้ะเนาะอยู่เมืองไทย เลิศก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามรับชมขอทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะพี่น้องเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ